รีวิวไพ่ Bee ไพ่ที่นิยมใช้ในคาสิโนทั่วโลก ในวงการมายากลนอกจาก Bicycle ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลกแล้ว Bee ก็เป็นไพ่คุณภาพสูงนะครับ จากอเมริกาอีกยี่ห้อหนึ่งที่ มีชื่อเสียงโด่งดังไม่แพ้กันนะครับ แล้วก็มีหลายคนสนใจอยากให้พี่ซันรีวิวนะครับ ตอนนี้สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะแกะกล่องไพ่ Bee Bee รุ่นที่ผมจะรีวิวในวิดีโอตัวนี้คือ Bee Standard นะครับ เป็นรุ่นแรกแล้วก็เป็นรุ่นที่นิยมที่สุดนะครับ อย่างแพร่หลาย รุ่นนี้มี number เก้าสิบสอง นะครับ Playing Card Club Special เป็นรุ่นที่นิยมใช้ในคาสิโนทั่วโลกนะครับ ตั้งแต่สมัยลาสเวกัสยุค เจ็ดสิบ มาจนถึงยุคปัจจุบันเลยนะครับ ตั้งแต่ ยุคออฟไลน์จนมาถึงยุคออนไลน์เลยก็ว่าได้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าความพิเศษของ Bee นั้นเป็นอย่างไร แล้วก็แตกต่างกับ Bicycle แค่ไหนนะครับทำไมมันถึงเป็นที่นิยมในเกมไพ่ทั่วโลก ก่อนอื่นที่ผมจะ unboxing นั้น เดี๋ยวจะบอกให้ฟังอย่างหนึ่งนะครับ Bee ในยุคปัจจุบันนะครับ ทางด้านนี้นะครับ มันถูกเปลี่ยนแพ็กเกจนิดหน่อย นี่คือ Bee ในยุคก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมใช้อยู่เป็นประจำนะครับ ด้านในเนี่ยเหมือนกันทุกประการนะครับ เปลี่ยนแค่รูปลักษณ์กล่องนิดหน่อยเท่านั้นเอง จริงๆ ผมสามารถที่จะเอาตัวนี้ให้ดูก็ได้นะครับ ถึงเนื้อไพ่แล้วก็ลักษณะคุณลักษณะพิเศษของตัวสภาพไพ่นะครับ แต่ว่า ในเมื่อมันเป็นวิดีโอนะ ก็ลงทุนนิดนึงนะครับ แกะกล่องใหม่เลยดีกว่า เพราะว่าสองสำรับนี้ผมสั่งซื้อมาจากออนไลน์นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรงคำอธิบายประกอบคลิกเดียวถึงสินค้านะครับ จาก Lazada และ Shopee เป็นลิงก์ที่พี่ซันหาได้นะครับ ตรวจสอบแล้วว่าคุณภาพดีนะครับ ขายของแท้ราคาย่อมเยาแล้วก็ สามารถที่จะเก็บเงินปลายทางได้นะครับ บอกอย่างหนึ่งไพ่ Bee เนี่ยพี่ซันเคยวางลิงก์สั่งซื้อไว้นะก่อนที่จะทำรีวิววิดีโอตัวนี้นะครับ แต่ว่าหมดเร็วมาก หมดเร็วมากนะครับ วางในพวกคลิปที่เป็นคลิปสอนโกงไพ่พวก Special Gambler Series พวกนั้นนะครับอสอนเทคนิคไพ่ที่ใช้ในวงการพนันก็จะวาง ลิงก์สั่งซื้อไพ่ Bee เอาไว้นะครับ นำเข้ามาน้อยถ้าเทียบกันกับ Bicycle นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าคลิกดูแล้วสินค้าหมดก็แจ้งด้วยนะครับพี่ซันจะได้หาร้านอื่นนะครับ เอามาวางไว้นะครับ แต่ส่วนใหญ่จะเปลี่ยนร้านบ่อยมากนะ เพราะว่าร้านหนึ่งเนี่ยมันมีไม่กี่สำรับเท่านั้นเองนะ ยิ่งช่วงนี้ยิ่งหายากนะครับ ก่อนที่จะสั่งซื้อเดี๋ยวพี่ซันมาแกะ ไพ่ให้ดูก่อนนะครับ ว่าด้านในมันเป็นอย่างไรคุณภาพเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องจากสีปกตินะครับที่พี่ซันใช้อยู่เป็นยี่ห้อ Bee เนี่ยจะใช้สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้เพราะฉะนั้นครั้งนี้พี่ซันจะแกะสีแดงนะครับ อ่าเหมือนกันทุกประการต่างกันแค่ ตัวสีด้านหลังไพ่เท่านั้นเองนะครับ ของแท้จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ อ ของปลอมอ่ะมีแต่ว่าสบายใจได้นะครับมันจะไม่ได้เขียนว่า Bee รูปลักษณ์คล้ายแบบนี้มากนะครับแต่ว่าจะเขียนคำอื่นนะครับ <laughs> เป็น บี ซี จี มั่งอะไรบ้างนะก็คือปลอมให้รู้ว่าปลอมไปเลยนะครับอ่า Bee จะไม่มีปลอมเหมือนของแท้เป๊ะทุกประการไม่มีนะครับ ถ้าคุณผู้ชมเห็นรูปลักษณ์กล่องแบบนี้ก็ให้แน่ใจได้เลยว่าเป็นของแท้นะอ่าตรงนี้จะมีที่แกะเซลโลแฟนอยู่นะครับลอกออกนะครับ อ่าแบบนี้นะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับตัวเซลโลแฟนที่ลอกออกลักษณะเนี้ย อ่าบ่งบอกว่าเป็นของแท้นะครับ พิธีแกะไพ่นะเป็นพิธีที่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับอย่าลืมนะครับวิธีการ เปิดซีลสแตมป์นะครับ กดลงไปนะให้เห็นรอย นะครับแล้วใช้มีดเสาะร่องนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่รู้กันเฉพาะในวงการนะครับ มันจะทำให้กล่องไพ่สวย แล้วก็ราคาไม่ตกในกรณีที่คุณจะเก็บ แล้วก็ปล่อยต่อนะครับอ่าอันนี้เป็นความรู้ ในวงการนักสะสมไพ่นะครับ อ่าไพ่มันเนี่ยกล่องมันจะเป็นแบบนี้ พอเปิดแล้วมันก็จะลงล็อกนะครับ อย่าไปตัดเฉียงขาดแบบนั้นไม่เอาไม่สวยนะครับ นี่ด้านในเป็นแบบนี้นะครับ สีแดงสวยสดงดงามมากนะครับอ่าอันนี้เป็น การันตีของเขานะครับอ่ามีทั้งภาษาอังกฤษภาษาจีน นะครับ อ่าอันนี้เป็นใบโฆษณานะครับบาร์โค้ด ก็ตามยุคตามสมัยนะครับโจ๊กเกอร์ของ Bee จะเป็นแบบนี้นะครับโจ๊กเกอร์ของ Bee เนี่ย จะบอกว่ามันเป็น signature เฉพาะของเขาเลยนะมีความโดดเด่นมากนะครับ อ่า เป็นรูปตัวตลกนะครับอยู่บนตัวผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะกรีดให้ดูนะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่คือไพ่ เอส โพดำนะครับ เป็นดีไซน์ของ Bee นะครับจะเป็นแบบนี้นะ ส่วนไพ่ใบอื่นก็มีลักษณะปกติ นะครับ หน้าตาไพ่ดีไซน์ไพ่นอกจากโจ๊กเกอร์กับเอสโพดำแล้วปกติเหมือนกันกับ Bicycle ทุกประการนะครับอ่าโจ๊กเกอร์อีกใบหนึ่งจะเป็นแบบไม่มีสีนะครับมีสีกับไม่มีสีอันนี้สามารถที่จะ อ่าเอาไปใช้แสดงกลได้นะครับแล้วแต่ไอเดีย นะครับ นอกจากเรื่องดีไซน์หน้าไพ่หลังไพ่แล้วนะครับที่มีความโดดเด่นนะครับต่างกันกับ Bicycle ก็คือตัว Bee ที่เป็นรุ่น standard เนี่ยจะไม่มีขอบ นะครับอ่า Bicycle มันจะมีขอบ ตัวไพ่เนี่ย จะมีขอบทั้งสี่ด้าน นะครับอ่าเป็นที่คุ้นชินกันจะเป็นแบบนี้ นะแต่ว่าตัวไพ่ Bee เนี่ยจะไม่มีขอบ เห็นไหมครับ ซึ่งความไม่มีขอบของมันเนี่ยเป็นดีไซน์ที่มีความจำเป็นต่อการใช้ trick และเทคนิคของนักพนันเป็นอย่างมากนะครับ หลายเทคนิคนะครับพึ่งการไม่มีขอบของตัวไพ่ Bee นะครับ นอกจากนั้นแล้วตัว finish finish คือสารเคลือบผิวไพ่นะครับ Bee เนี่ยใช้ finish ที่มีชื่อว่า Cambric Finish นะครับ เป็น finish ที่พอเวลาเคลือบผิวไพ่แล้วไพ่จะมีความแข็งนะครับ มีความแข็งนิดนึงนะ ตัวไพ่เนี่ยไม่ได้หนากว่า Bicycle เลยนะครับ แต่ว่าไพ่มีความแข็งกว่า เทียบความหนาต่อสำรับนะครับ มันก็พอๆกัน หนาเท่ากันนะครับ ต่อใบ แต่ว่าความแข็งนะ ความยืดหยุ่นของตัวไพ่แต่ละใบเนี่ยมีความแข็งแรงมากกว่า พูดง่ายๆ ให้คุณผู้ชมเข้าใจคือไพ่ Bee เนี่ยทนทานกว่าไพ่ Bicycle นั่นเองนะครับ แต่ว่าตัวมันเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ใช้เล่นกลนะครับพี่สันจะให้คะแนนในฐานะที่ใช้ไพ่ Bee มาตลอดนะครับ เรียกว่าใช้มาพร้อมๆกับ Bicycle เลย Bee Standard ตัวนี้นะครับ ถ้าเราเอาไปใช้แสดงมายากลนะครับ ด้วยดีไซน์ของตัวไพ่นะครับ ที่มันไม่มีขอบเนี่ยอาอาจจะไม่เหมาะสมนักในกลบางประเภทนะครับ แต่ในกลบางประเภทที่เราใช้เทคนิคของนักพนันเข้ามาใช้ ซึ่งก็มีอยู่ไม่น้อยนะครับ ตัวนั้นอ่ะจะเหมาะสมกับไพ่ Bee มากนะครับเพราะว่ามันเป็นเทคนิคที่ถูกออกแบบมาให้ใช้กันกับอุปกรณ์นะครับ เหมาะสมสอดรับกันพอดี เพราะฉะนั้นเล่นกล เจ็ดเต็มสิบนะครับ ตัดไพ่นะครับ ตัดไพ่เนี่ยดีมากนะครับนักตัดไพ่ทั่วโลกนะครับ ที่เป็น Cardistry เอ็ก ซี เอ็ม แล้วแต่จะเรียกนะครับ Polish นิยมใช้ไพ่ Bee ตัดไพ่ไม่ว่าจะเป็นรุ่น standard หรือว่ารุ่นไหนนะ ส่วนใหญ่ที่เขาใช้กันจะเป็นรุ่น Bwin Casino นะครับ จะมีขอบรุ่นนั้นนะจะมีขอบ แต่ว่าตัวเนื้อไพ่ก็เหมือนกันกับตัว standard ต่างกันแค่ดีไซน์ข้างหลังไพ่นะครับ ด้วยความแข็งของมันเนี่ยทำให้ไพ่มันไม่ดีดตัวนะครับ รุนแรงเด้งออกจากมือเรา ในกรณีที่เรายังเป็นนักฝึกหัดตัดไพ่อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไพ่แข็งนะติดมือมากกว่าตัว Bicycle นะครับ เพราะฉะนั้นการตัดไพ่ด้วยไพ่ Bee เนี่ยพี่ซันให้ไปถึง เก้า คะแนนเลยนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับอ่าไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คือเกมไพ่มันถูกออกแบบมาให้ใช้กับเกมไพ่ทุกชนิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโป๊กเกอร์แบล็กแจ็คนะครับอาจะเป็นไพ่ลัมมี่เก้าเกหรือว่าคุณจะเอาไพ่ Bee เนี่ยไปใช้ เทคนิค นะครับเทคนิคที่พวกนักพนันใช้นะครับไม่ว่าจะใช้เทคนิคนั้นในการแสดงมายากลใช้เทคนิคนั้นเพื่อสร้างความบันเทิงหรือแม้แต่เป็นเทคนิคที่ใช้โกงไพ่ก็แล้วแต่ซึ่งผมก็เคยนำเสนอไปไม่น้อยนะครับในรายการสอนโกงไพ่นะครับอ่าเป็นซีรีส์ Gambler Magician Dealer นะครับอ่าสองรายการถ้าใครติดตามผลงานช่อง SALVIA the Magician ก็จะเห็นนะครับอ่าเป็นรายการที่มียอดวิวเยอะมากนะครับในบางตัวที่มาสอนโกงไพ่เนี่ยก็จะมีไพ่ Bee นะครับรวมอยู่ในนั้นด้วยที่ผมใช้สาธิตเทคนิคนะครับ ตัวไพ่ Bee สำหรับการเล่นเกมไพ่คาสิโนแล้วสิบเต็มสิบแน่นอน เพราะว่ามันถูกออกแบบมาให้ใช้ในงานนั้นโดยเฉพาะตั้งแต่โรงงานแล้วนะครับ เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ถ้าใคร อยากจะได้ไพ่นะครับใช้ตัดไพ่ดีๆหรือว่ามีความรู้สึกว่า Bicycle เนี่ยมัน มันพังง่ายนะครับเปื่อยเร็วขอบมันมักจะเปื่อยเร็วนะครับตัวขอบเนี่ยไปก่อนเลยนะอ่าเพราะว่าความที่มันอ่อนของมันแต่ว่าความอ่อนของ Bicycle เนี่ยมันก็สมเหตุสมผลอยู่นะครับ ความอ่อนของมันเป็นคุณลักษณะอย่างหนึ่งนะครับที่ทำให้อ่าใช้ trick มายากลได้เหมาะสมแล้วก็ใช้ได้ง่ายนะครับ ตัวไพ่ Bee เนี่ยอ่ามันแข็งนะครับถ้าใครชอบ ความแข็งแรงทนทานรู้สึกว่าอยากจะมีไพ่แข็งแรงทนทานสักสำรับนะใช้ฝึกนะครับ Bee เป็นตัวเลือกที่ดี ยี่ห้อหนึ่งเลย พี่ซันแนะนำนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่ซันจะให้ดูตัวนี้ตัวเก่านะ Bee รุ่นเก่านะครับที่พี่ซันบอกว่ามันเปลี่ยนแค่กล่องแต่ว่าด้านในยังเหมือนเดิมนะอ่าก่อนก็แกะกล่องใหม่ก็รู้สึกว่ามันใหม่อยู่แต่พอพอแกะกล่องใหม่แล้วเห็นความแตกต่างกันนี่แบบคนละเรื่องเลยนะครับนี่เห็นไหม อ่าไพ่สำรับนี้อายุสิบสี่ปีบริบูรณ์พอดีนะครับไม่ขาดไม่เกินสิบสี่ปีเลยนะแต่ว่าอ่าดูแข็งแรงนะครับแล้วก็ใช้งานได้ดี นะครบทุกใบนะครับไม่มีตำหนิไม่มีริ้วรอยนะใช้งานอย่างสมบุกสมบันนะครับใช้ทั้งฝึกแล้วก็ใช้ทั้งแสดงจริงนะครับในงานสตูดิโอนี้ก็ใช้สำรับนี้เป็นสำรับเก่งของพี่ซันเลยนะครับก็เป็นไพ่ที่ ดีมากนะครับแข็งแรงทนทาน ความทนทานเป็นจุดเด่นของไพ่ Bee ครับเอาล่ะจบไปนะครับสำหรับการรีวิวไพ่ Bee นะครับ อย่างที่บอกนะครับลิงก์สั่งซื้อไพ่ Bee อยู่ใต้คลิปวิดีโอตัวนี้ตรงคำอธิบายประกอบนะครับคลิกเดียวถึงสินค้าจาก Lazada นะครับ ร้านหนึ่งมีไม่กี่ สำรับนะครับเอาเข้ามาน้อยมากยิ่งช่วงเนี้ย มันแบบน้อยมากจริงๆนะครับก็ถ้าใครคลิกแล้วหมดก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับลองคอมเมนต์ดูเดี๋ยวพี่ซันจะหาร้านอื่นมาให้นะครับจะดูดูร้านอื่นมาให้นะครับอ่ามันหมดไปรอสักพักหนึ่งเขาก็จะนำกลับเข้ามาใหม่อีกนะครับบางทีมันก็จะต้องรอนิดนึงนะ เอาละครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วก็ดูคลิปย้อนหลังของผมได้ใน YouTube นะครับ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ สาระความรู้เกี่ยวกับมายากลแบบนี้นะครับ กับผม SALVIA the Magician Until next time.